สวัสดีครับอยู่กับช่องบุญส่ง ไลฟ์สไตล์นะครับ คลิปนี้ อยู่กับ บอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ มาดู บอนไซมะพร้าวต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยผมถือถือว่าเป็นครูของผมเลยเนาะเพราะว่า เป็นต้นที่ผมทำตอนแรกๆเลยนะ ก็ตอนนี้ก็จะพร้อม ที่ จะโชว์แล้วนะครับ พร้อมแล้วนะวันนี้ก็เลยจะมา แต่งนิดหน่อยนะครับแต่งนิดหน่อย นะกรีดกาบกรีดอะไรนะเยื่อไม่ ไม่ได้ค่อยดูแลเขามานานมากแล้วนะครับนะเป็นหลายเดือนแล้วนะครับต้นบางทีก็ เป็น สูงขึ้นไปแล้วนะ มันไม่ไม่แค่แล้วนะแต่ว่า มันก็ยังอยู่ฟอร์มสวยอยู่นะในในความคิดของผมเนาะยังสวยอยู่นะครับ นะ เพื่อนๆชมนะครับ เป็น ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้น่าจะ ต้องแต่เพาะ ตั้งแต่เป็นลูกมะพร้าวแห้งมาเนี่ยมะพร้าวแก่มาเนี่ย เป็นอายุประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยประมาณปีหนึ่งได้ นะ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงแหละนะโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็คงจะมา กรีดกาบแต่งนะ ลำต้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ประดับ กระถางนะจะเปลี่ยนหินตัวนี้ด้วยนะ จะใช้เป็นหินสีนะครับแล้วก็จะเสริมโปรตีนให้พืชและกันแมลงด้วยเปลือกไข่ อ่า กันเพี้ยกันแมลงด้วยเปลือกไข่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งลำต้นกันก่อนเลยครับ ต้นนี้ถือว่าแข็งแรงนะ แข็งแรงก็ ที่เพาะ ชุดเดียวกันเนี่ยนะครับตอนนี้เหลืออยู่ สามต้นนะ ประมาณ แปดเก้า ลูกนะครับนอกนั้นตายหมดนะครับตายหมด เดี๋ยววันนี้ก็จะกรีดนะครับ เยื่อตัวนี้ออกนะครับ กรีดออก กรีดค่อยๆแต่งไปนะครับ ประดับไป รากเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเนี่ย มีหลายเส้นเลยนะ สิบกว่าเส้นได้นะ ปีดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จะกรีดไม่หมดนะครับ กรีดไม่ถึงโคนเอาไว้ แค่ ครึ่งครึ่งอ่าครึ่งยอดนะฮะ เพื่อให้เขาหุ้ม ต้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เขา เป็นสีเขียวเข้มนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆกรีดไล่ลงไปนะครับ เพื่อป้องกัน อุบิเหตุเนาะถ้าเกิดหักตอนนี้เสียดายแย่เลยนะครับ ต้องค่อยๆทนุถนอม คงแต่งประมาณนี้ครับสำหรับต้นกับก้านนะครับคงไม่แต่งเยอะกว่านี้นะ ฟอร์มมันเริ่มสวยแล้วแหละนะ ผมพอใจในฟอร์มนี้แล้วนะ ฟอร์มสวยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าก้นมดนะก้นมด นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา หินตัวนี้ออกนะครับที่เป็นหิน หินกองตู้ปลานะครับ เขาน่าจะเรียกว่าหิน ภูเขาไฟหรือเปล่านะครับก็จะเอาออก ส่วนด้านในไม่เป็นไรนะครับก็เอาไว้ เอาออกแต่ ขอบขอบนี้นะครับ ก็ จะใส่ เปลือกไข่นะครับเพื่อ เสริมโปรตีนให้กับพืชนะเปลือกเปลือกไข่ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับเอาพอหยาบๆเสริมเสริมเข้าไปเปลือกไข่ก็ มีประโยชน์นะครับ เวลาเราทำอาหารแล้วนะครับก็อย่าทิ้งนะครับ ใช้โรยได้ กัน แมลง กันหอยทากได้ แล้วก็ ผมก็จะใช้ หินย้อมสีนะเป็นหินย้อมสีนะครับประดับ กระถาง หินสี เพื่อความสวยงามเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆมี พวก มอสนะมอสสีเขียวๆนะ ใส่ก็สวยเหมือนกันนะ ก็เพิ่มความสวยงาม ให้กับบอนไซมะพร้าวของเราเนาะ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สีสัน ของหินสีนะครับเพิ่ม ให้บอนไซมะพร้าวของเราดูสวยงามขึ้น อันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าปุ๋ยนะครับ ก็จะเสียบ ไว้ เหมือนเดิมนะครับปุ๋ยละลายช้านะ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ บอนไซมะพร้าวนะครับโอเคครับท่านผู้ชมนะนี่ครับให้ดูในมุมไกลๆนะครับ อ่า ก็สีสันสวย สะดุดตาแล้วนะครับท่านท่านใดมาพบเห็นเนาะเราก็สามารถไปโชว์ได้ นะครับสามารถตั้งโชว์ ให้แขก ไทยไปมานะได้รับชมแล้วเราก็ตัวเราเองก็ชื่นชมได้เนาะ เช้ามาตื่นมามาพบเจอกับสิ่งเขียวๆงามๆนะครับ ในบ้านของเราก็ทำให้เรามีความสุขนะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ